ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์มาก่อนครับ จริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ ชื่อบูม Japan Salaryman ครับทำเพจเกี่ยวกับญี่ปุ่นครับ แล้วก็แนะนำเรื่องสุขภาพญี่ปุ่นธุรกิจญี่ปุ่นไอเดียญี่ปุ่นครับ ก็ปกติต้องใช้หน้าออกสื่ออยู่เป็นประจำครับ เวลาผมอัดคลิปหรือว่าเวลาไปเจอใครเนี่ยคนก็จะชอบบอกว่าดูอิดโรยนะครับ เห็นได้ชัดคือตรงที่ใต้ตาครับ ก็คือมันจะคล้ำก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามันแก้ตรงนี้ได้น่าจะช่วยให้เราแบบหน้าดูสดใสขึ้นก็ได้ครับ ไม่เจ็บอย่างที่คิดครับ รู้สึกว่าใต้ตาเปลี่ยนแปลงด้วย มันก็ทำให้บุคลิกภาพดีขึ้น ก็สองสัปดาห์ผ่านไปนะครับ หลังจากที่ได้ฉีดฟิลเลอร์บริเวณใต้ตาแล้วก็หน้าแก้มนะครับ ก็รู้สึกว่าตรงบริเวณหน้าแก้มผมเนี่ยมันมีมิติมากขึ้น เพราะปกติเนี่ยหน้าแก้มผมจะค่อนข้างแบนครับ พอเป็นแบบนี้แล้วเออเรารู้สึกว่าหน้าเราเต็มหน้าเราฟูมากขึ้น แล้วมันทำให้เรามั่นใจในการพูดหรือว่าเวลาออกหน้ากล้องมากขึ้นครับ อีกบริเวณหนึ่งที่ชอบมากๆคือใต้ตา เพราะว่ามันเปลี่ยนจริงๆครับ ผมรู้สึกว่าเออเวลาส่องกระจกส่องแล้วมีความสุขอะถ้าใครสนใจนะครับโปรแกรมฟิลเลอร์ใต้ตาต้องมาที่ Doctor Tony Clinic ครับ